สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์อิโมจิเป็นโปรไฟล์คนไทยนะคะของ Facebook กันเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า km-social นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ km-social ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆ อีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานมาได้ยาวนานมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์นี้ก็สามารถกดกันมาได้เลยนะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ ไปที่หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ หมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook นะคะ เป็นเพิ่มไลค์คนไทยนะคะ ไลค์โพสต์ประเทศไทย บริการตรงนี้ขอเป็นรูปเอโมจินะคะ ก็จะเป็นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ขอเลือกเป็นรูปรักนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ กดตรงเวลาก่อนเข้ามานะคะ เปิดสาธารณะดูไว้ทุกครั้งนะคะนำมาวางได้เลยค่ะ ขั้นต่ำ20 ใส่ไป 20 ค่ะ ในราคา 9 บาท กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ดาตาตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้เราดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันค่ะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ 2 ช่องทางนะคะ จะเป็นตัวสแกน QR Code นะคะ ตัวนี้รับเงินแบบ 5% เลยนะคะ กับคริปโตนะคะ สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ด้านนี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือ ตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยค่ะ แนะนำเพิ่มตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่ง รูปกันไปได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ตอนนี้ยอด หัวใจก็ค่อยๆขึ้นกลับมาแล้วนะคะ ขึ้นครบแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์จากด้านล่างมาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ KMP Social นะคะ